ฉันชื่อชี้
พี่ฉันชื่อโป้งฉันชื่อชี้เป็นคนรอง มีน้องคนกลาง ชื่อกลาง คนที่สี่ชื่อนาง คนสุดท้ายชื่อก้อยจ้ะ
เธอพูดจริงหรือเปล่า
พูดจริงจะโกหกทำไมล่ะ
น่ากลัวจังเลย
สุขฤทัยยามเมื่อได้ อยู่ใกล้เธอ
หวานจริงเออเพอใจ กลัวรักไม่จริง
โอ้แก้วตาเจ้าอย่าประวิง
ใจน้องยังเกรงกริ่ง รักหญิง ใจชาย
พี่ขอรับรองจะรักน้องจนชีพมาลาย
เชิญหวานลิ้นกินตายเมื่อได้มา ทดลอง
โอ้ใจเอ๋ยไม่เคยเป็นสอง
รักจริงปาก น้องต้องดูใจ
เอามีดมาพี่จะผ่าใจให้ดู
โอ้ยเลือดไหลพอดูสิดูหน้าเสียวใส
โอ้แก้วตาโปรดจงทำใจ
มีวิธีเลือกใหม่ อย่าได้ใจร้อน
โปรดแนะนำพี่จะทำตามทุกตอน
ขอเตือนย้ำเข้าว่าก่อนไม่ว่าก่อนนะพี่จ๋า
สินสอดเท่าไรโปรดได้บอกมา
เท่าไหร่ดีนะ
ห้าล้านเลย
ห้าล้านเมื่อไหร่จะขายออก
ไม่เป็นไร ถ้าเกิดตันเดี๋ยวพี่เอาน้ำหยอดให้
เอ้ย อะไรตัน
หมายถึงหัวสมองตันไงเราต้องเอาน้ำไปเลี้ยงหัวสมองคิดอะไรเนี่ยเออ
เอ อ พูดสองแง่สองงาม
เออ
สิเลโสด
ก่อนน่าจะลองคิดก่อน เออโอเคครับ
จ้ะกำลังจะร้องจ้ะ สิเลโสด หมื่นห้า
น้อยไปน้อยไปน้อยไป
น้อยไปเหรอ
น้อยไปน้อยไป
โหลดสุดตัวแล้วนะ
แม่แม่แม่น้อยไป
สินสอด
สักพันห้ากำลังดี คืนหนึ่ง
นี่ถูกไปแล้ว ล้านห้า หา มา ไวไว รายการนักนะ